อะไรเนี่ย อันอุ้มอิ่มมาทั้งออกเนาะอยู่ในท้อง หลวงปู่ว่าอุ้มอิ่มมาทั้งออก
ร่ำรวยนะครับ
เออใส่ไหลน้องปุ่นอยู่ใส่หลังมันคือกันครับแก หน้ามนมนคือกันอยู่
ร่ำรวยนะครับ
เออเตอเตอผิดคิ้วแล้วพระเอกคนละคน โอ้เจ้าหน้าที่เป็นตยานเนี่ยมันไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลยทีเดียว นะ เนี่ยหมอแค้นกันยังจะเอาน้ำเพื่อนอยู่บัดนี้ เออหมอแค้นกุ้ง เอาเดี๋ยวเมื่อรุ่นเดี๋ยวเอทนมาตั้งไว้นี่ละบัดนี้ เออเอาเฮ้ย น้ององค์หญิงสิว่าให้เราเมียสมบัตินี้ เอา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 เบิร์ทุกคนซะมูเจ้า เหลือถ้าไฟเนี่ยก็สิเฮ็ดเป็นศาลาน้ำเพิ่นอยู่ เป็นต้นไม้ใหญ่เป็น อ่ะนะครับเอาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เตรียมเด้อเตรียมเปิดประตูให้น้องได้นะนะ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เข้ามานั่งเลยนะพี่กุ้งนะ
ร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวย
อ่าตั้งตั้งแบบนี้เลยให้พี่น้องเข้ามานั่งเด้อเปิดทั้งสองประตูพร้อมกันเลยนะครับ เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูพร้อมกันสองด้านเลยนะครับนะ
ร่ำรวยคร
เปิดพร้อมักันเลยเด้อ
บ ขอบคุณครับแม่
นะเพราะว่าตรงนี้มันนั่งใกล้ๆหลวงปู่
ให้ครับ
ส่วนใครอยู่ไกลก็ ทำเป็น ที่จริงจะให้เข้าทีละสิบยี่สิบคนนั่นแหละแต่ว่า เนื่องจากเวลาเราไม่เยอะนะมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีเนาะ เข้ามาใกล้ๆหลวงปู่เด้อ อีกดอกหนึ่งดึงอันนี้ออกมาอีกดึงออกมาอีกนิดนึงเออไว้นะครับเอาตั้งจิตตั้งใจ นะครับสาธุดังๆ เศรษฐีดังๆ สาธุสาธุสาธุโอ้โหข้างหน้านี่เสียงแจ่มมากเลย นะ <laughs> ลูกผู้ใดก็เสียงดีแหละ อืมบอสโจพิจารณาเด้ออยู่ทั้งหน้าเสียงดีดี <laughs> นะก็ ถือว่าวันนี้นะครับ
โอ้ยมีการ
วันเกิดปีนี้นะครับห้ามกรานะครับพี่ดิวก็
ภาษาเจ็ดโคเจ็ดพวกโคครับ
ได้มีโอกาสมา
สิ่งที่อยู่อี
กราบไหว้สักการะหลวงปู่นะครับ
สิ่งนี้หัวแรงใจ
หลวงปู่ศิลานะครับ
เพราะว่า
สาธ
สาธุ
ุ
บันเจ็ดโคก็ว่า
ใครเห็นคลิปนี้ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยทั่วหน้านะครับ
สิ่งที่อยู่ดี
ครับ
ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับ
สิ่งนี้ไม่เงินเหลือใช้
สาธุ
<laughs>
กับเบิ้งองค์หญิงอยู่ดอก
ครับ
ปีนี้ก็สิค่อยดีขึ้นดอก
ครับ
วังหนึ่งหันเพิ่นขึ้นเฮียนใหม่
ครับ
วันนี้นะครับมากับน้อง
คอยขี้ข้านขึ้นน้ำเพิ่นยันเฮียนหัก
มากับน้ององค์อิงนะครับ แล้วก็ทีมนักแสดงคายอ้อนะครับทุกคน
<laughs> ครับ หลังใหญ่อยู่ครับปู
ก็ได้มีโอกาสได้มากราบสักการะในวันเกิดนะครับวันนี้
อืมผมร้อยไปเบิ้งหลังใหญ่อยู่บ่หักดอก
ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้
มกรานี่ก็สิ
ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับ
ไปลงสามหม่อง
ครับ
ร่ำรวยเงินทอง สาธ
กุมภาก็สามหม่อง
ุ
ครับ
มีนาก็สามหม่อง
ครับ
เมษานี่สี่หม่องโอ้
แสดงว่าเต็มสู้เดือนตัวนี้ไหม
<laughs> มีทุกเดือน
<laughs>
เมษาพฤษภา
ครับ
กรกฎาเนี่ยมีแน่